สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง มีเขตพื้นที่บริการประกอบด้วย อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอท่าใหม่ อำเภอแก่งหางแมว และอำเภอนายอาม โดยมีสถานศึกษาในสังกัดรัฐบาล แปดสิบหก โรงเรียน หนึ่ง สาขา ครู และบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คน นักเรียน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด คน สังกัดเอกชน สิบแปด โรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา แปดร้อยสามสิบห้า คน นักเรียน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสี่ คน นโยบายการจัดการศึกษาของนายมนตรีทัดเทียม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาในการเข้าถึงทรัพยากรสื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ สอง นักเรียนทุกคนต้องอ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ต้องอ่านออกเขียนได้ภายในหนึ่งปี สาม ยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานของหลักสูตร มีคุณธรรม ทักษะอาชีพ ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สี่ สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาความสามารถและมีความก้าวหน้าในวิชาชีพตามศักยภาพ ผลการดำเนินงานตามภารกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง ด้านโอกาสทางการศึกษา ประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการได้รับการศึกษาภาคบังคับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านคุณภาพการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนรวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และสูงเป็นอันดับที่สามของประเทศ ได้รับโล่และเงินรางวัล สองแสน บาท และผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกด้าน ห้าสิบ สี่จุดเก้าหก สูงกว่าระดับประเทศ และมีคะแนนรวมเฉลี่ยอยู่ในลำดับที่ สิบ ของประเทศ ได้รับโล่และประกาศเกียรติบัตร ด้านประสิทธิภาพ มีผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการประจำปี และผลการปฏิบัติราชการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีคะแนนรวมเฉลี่ย สี่จุดห้าหนึ่งสามแปดแปด สูงเป็นลำดับที่ สาม ของประเทศ ได้รับเกียรติบัตรและเงินรางวัล สองแสน บาท และเป็นหนึ่งใน สามสิบ เขตพื้นที่การศึกษาที่มีการบริหารจัดการมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดีเยี่ยม ได้รับโล่จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานที่สนองนโยบายของจังหวัดจันทบุรี หนึ่ง การเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ได้มีการขับเคลื่อนการศึกษาใน สาม รูปแบบคือ รูปแบบที่หนึ่งขับเคลื่อนโดยใช้ศูนย์อาเซียนศึกษา คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสี่ รูปแบบที่สอง ขับเคลื่อนโดยโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ตามโครงการ อาเซียน Focus School คือโรงเรียนอนุบาลจันทบุรี รูปแบบที่สาม ขับเคลื่อนโดยโรงเรียนที่มีความพร้อม โดยการจัดทำหลักสูตร อาเซียน Curriculum Source Book นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาทักษะการเรียนการสอนภาษาอังกฤษและภาษาประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ภาษาเวียดนาม ภาษาเขมร ให้กับนักเรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรของเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมทั้งจัดทำสื่อการเรียนการสอน ภาษาอังกฤษชุด วิสิตจันทบุรี มอบให้โรงเรียนเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนานักเรียน การดำเนินงานที่สนองนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการดำเนินงานที่สนองนโยบายดังนี้ หนึ่ง การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต้องอ่านออกเขียนได้ทุกคน สาม การพัฒนาคุณภาพด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ